ประมาณว่าแยก เอาเขาคือว่าเก้าอี้มาให้ผมวะ
สองชั้นสามชั้นเนาะ
มันหนาวนะแม่
ขออนุญาตนั่งเด้อค่ะเด้อ
นั่งเลยจ้ะ
อืม แล้วว่าสีว่าซั่นอาบน้ำอยู่ดอก ครีมก็ทามาอยู่ แต่ว่าบ่กล้าฉีดน้ำหอมย้านเจ้าของเมา
เออ
ไปเอาหยังอีก
เอาตัวก่อนแม่เอ้ย
เอา
มื้อนี้คือได้อยู่ใกล้หุ่นต้นไม้ใช่ปะ
มันดีเด้เวลาลมเวลาหยังมันต้นไม้มันช่วยบัง พอดีๆเด้ต้นไม้บ่แม่นต้นไม้ใหญ่คักต้นไม้ใหญ่คักก็หวาดเสียวอีก <laughs>
แต่บ่ใหญ่คักดอก
นึกว่ามัน
มื้อนี้จักปีเท่าไหร่มื้อนี้ เลิกเร็วบ่มื้อนี้
รู้กันว่ะ มันก็สิกลับคืนไปสองร้อยกว่ากิโลเก่า
ประมาณส่ำเก่าแล้วเนาะ
อือ เลิกเช้าบ่ได้เดะ ช่วยเก็บของเก็บหยังอีก เห็นบ่นี่บ่ทันแล้วอะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสอง ที่นับวันที่ไม่ใช่อะไรนะ ที่กลับบ้าน
กลับบ้านวันไหนจ๊ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดไงเราไปนอนบ้าน มันใกล้บ้านแม่ ประมาณยี่สิบกว่าสามสิบกิโลน่ะมั้ง
ปวดท้องปวดเชิงมาโลด นั่นคือละปวดมาโลด
โอ้ ระดับพระเอกมานะมาจัดของเองเด้เด้
จัดเองตัวมือตัวตัดว่าถึงใจมาให้เขาจัดให้ได้เพื่อ
<laughs>
จัดว่าถึงใจอาจารย์เด้อวะ
ที่ว่าที่ให้เขาจัดให้ว่าเป็นหยังเด้พี่น้อง เขาเฮ็ดบ่ถูกใจ <laughs> อา
บ่ถึกใจอาจารย์ก็เลยว่า
บ่ถูกใจทุกอย่าง ต้องมาเฮ็ดเอง สว่างแล้ว โอ๊ย อวยกล้องอวยไปอวยมา
สุดเต็นสุดเต็น
ชุดเต้นก็ต้องแขวนเหรอ
เนี่ยก็แม่
ต้องเอามา ต้องเอามาห้อยอยู่บ่
สิบ่ทัน
หมู่ หมู่ห้อยเนี่ยก็ให้เขาเอามาห้อยให้ก็ได้เด้อ
เนี่ยก็แม่
เสื้อผ้าซั้นดอก ชุดเชิ้ตหมู่ห้อยให้เขาห้อยให้ก็ได้ดอก แต่ว่า อั่น กรณีของแม่นี่ แม่โดมเลาจัดดีเนาะ
คนจัดจะจัดเป็นแล้วไง ตอนเจ้าเป็นมาจะจัดจัดแล้วมัน
ฮะ
สะดวกสบายในการเฮาเอาแล้วจื่อแล้วว่าตรงใดมันอยู่ตรงใดแม่นบ่ล่ะ
อา อา ๆ
เออ กินก๋วยเตี๋ยวมา อัน สิมาจัดบางมื้อ บางมื้อก็แม่นอยู่แต่ว่าบางมื้อบ่แม่นมันก็มันก็บ่
อยู่ตรงไหนต้องอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงไหนต้องอยู่ตรงนั้น อืม
แล้วแล้วได้
ไปจัดของเอง ต้องจัดเองไหนล่ะเก้าอี้ทีนี้
เก้าอี้รอเขาเอามาให้ก่อน คนกางเต็นท์รับหลายเต็นท์โพด ก็ต้องทำใจ
<laughs>
ได้เงินหลายกว่าศิลปินอีกเนาะแต่ละมื้อ
<laughs> สามเท่า สามเท่าจากเราอะ
แม่น ขนาดพระเอกนางเอกก็บ่ได้ค่าตัวหลายส่ำลาว
เออ
แต่ว่าจักเต้น
แม่นบ่ เออ คิดเบิ่งว่าปีหนึ่งมันเก็บเงินได้จักแสน <laughs> โอ้ ยอม ๆๆอา
เต้นอุ๋งอิ๋งเต้นมานะ เต้นพี่ขวัญ
อา อา
เต้น อั่น
ปัน ๆ
รวมไทยปันปัน
ปัน ๆกันแม่น
ห้า
เออ ค่ากางเต็นท์แต่ละวัน ปาเข้าไปพันกว่าบาท
ฮะ
พันกว่าบาทแล้วน่ะ
ตีไปเลยเต้นละสามร้อย
สามห้าสิบห้าแต่ค่ากางเต็นท์มื้อละพันห้า
บ่รวมทิปเดะ
เออ ทิปต่างหากอีก
ต่างหาก
เออ คิดดูไม่รวยให้มันรู้ไป
นั่นแหล้ว ถ้าบ่รวยข้อยก็สิงงมากอยู่เดะ
เออ ปีหน้านางสิได้นมเบิ่งทรง
นั่นแหล้วคือว่าจะไปเฮ็ดอยู่เดะล่ะ
ติ
คือว่าจะไปเฮ็ดดังเฮ็ดหยังอยู่ซั้น
โอ้ ได้เลยแล้ว อยากได้หยังมันก็ได้แล้ว หาเงินได้มื้อละพันห้าแต่แต่แต่บ่รวมค่าตัวพันห้าเนาะ
เนาะ
เอาคิดเบิ่งไปไสเสียคนเราอะ
ไปไสเบิดเงินถ้าบ่ให้ผู้ชาย
เออ เอาอ้าแย่อยู่ก็บ่ล่ะน้องก็คงไม่ขนาดนั้นแล้วมั้งน้องก็เก็บเงินอยู่
เก็บเงิน เลาเก็บเงินเลามี อั่น
เออ มันเป็นคนแบบว่ามีวินัยในการเก็บเงินตั่ว ฟังมันเว้าแล้วมันแบ่ง
เนาะแม่น
มันเป็นคนที่รู้แบ่ง
เก็บเงินเฮ็ดหยังส่งให้พ่อให้แม่
เออ
อีหลีเดะเลาเว้า
เว้าเออ มันเว้ามันเวลามันเว้าเรื่องเงินนี่มันเว้าแบบซีเรียสซีเรียสเดะเป็นคนที่แบบว่าเก็บเงินเป็น
แม่นเป็น เห็นว่าเป็นนี่ล่ะ คนคนที่กะโดกกะด้ากนี่จะมัก
เออ
มักเป็นแบบนี้
เออเออ จริงๆแล้วพอได้คุยกับมันเรื่องเงินนี่ฮ้วยเราบ่ได้เคิงมันเด้อในการในการเก็บการมีระเบียบวินัยในการออมเงิน
คนหนึ่งข้อยล่ะจริงจังกับเรื่องเงิน
เอ้ยอย่างเรานี่ฮ้วยมื้ออยากก็อยากกินแม่มตะพึดตะพือเดะ
นั่นแหล้ว
อันนั้นมันบ่ได้มันว่าเก็บคือเก็บเดะมันเป็นคนแบบนั้น มันเป็นคนจั่งซั้นข้อดีเขา
ร้อนร้อน
กินของคือเด็กน้อยแท้กินข้าวไปมื้อนี้
กินแล้วครับ
กินกับหยัง
ก๋วยเตี๋ยว
กินพอสามคำบ่
กินเบิดถ้วย
แม่คือสิกินอะไก่ย่างแซ่บแซ่บ
จักสิกินหยังเนาะแต่ละมื้อมันเบื่อ
บ่ไก่ย่างอั่นมันบ่แม่นไก่ย่างหมู่นั้นอันนี้มันไก่ย่างเขาสวนกวางมันเป็นไก่บ้านน่ะแหมมันบ่มันแหมมันก็เลยแซ่บเขาหมักมาอย่างดีแล้วหมู่กันไก่มันมันนั่นนำตลาดแม่บ่อยากเด้อลองซื้อมากินเบิ่งอั่นไก่มื้อนี้ว่ามันบ่มันแซ่บอีหลีตัวละร้อยหกสิบบาทชัดเลยฮะฮ่าๆๆๆ
มันแม่นลิขสิทธิ์
แคทเด้มื้อนี้คือบ่เห็น
อยู่ข้างนอก ยังบ่ถึงเวลาเสด็จเข้ามา
อืม <chuckles>
ยัง ยังบ่ฮอด อั่น ยังบ่ฮอดเวลาทำงาน ถ้าว่ากรรมการเปิดงานจั่งสิเข้ามา
อืมเออ เออ
ตามเวลาตามพื้นที่
<chuckles> เออๆๆๆ
ถ้าคุณหมอคุณครูก็ธงชาติก็สุดยอดเสา
มาได้เวลาติ
เอิ้นเออ เอิ้นมาหยังมันยังบ่ฮอดเวลาทำงานก็สิว่าอีกนะ
<laughs> ว่าสิย่างออกไปอั่นเอาผ้าห่มพอดีเห็นเต็นท์อยู่นี่ก็เลยว่าสิแวะพอดีกับย่างมาไวๆพอดีว่ะเหมาะเจาะมากเลย แสดงว่าดวงแม่เนี่ยมันได้
ดวงกำลังมา
สมพงษ์สมพงษ์กับคนดังอยู่
เนี่ยบ่ดังเด้อ
อ่า ดังปี
ดังปีอยู่
<laughs> ก็ดังบ่ได้ล่ะเว้ยเฮ้ยมาลงมาไล่ซุมื้อกำลังใจแม่ๆบ่เคยขาด เอาคลิปนี้รบกวนส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวจะเลิดออกไปเอาผ้าห่มก่อน